สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะพูดถึงการทำแบบสอบถามนะฮะ และแบบทดสอบด้วย QuizMaker ของ Articulate นะครับ เข้าไปที่ Articulate ก่อนนะครับ จากนั้นเลือก QuizMaker นะครับ จากนี้เรา create new นะฮะ create new ใน QuizMaker เราสามารถทำได้สองอย่างนะครับ คือแบบอันข้างบนนี้นะครับ Grade Quiz ก็คือแบบสอบถามที่มีการให้คะแนน กับอีกอย่างหนึ่งคือ Survey ซึ่งไม่มีการให้คะแนนนะครับ อันนี้เหมือนลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ตอนนี้เราจะลองทำ Grade Quiz ก่อนนะครับ สิ่งแรกที่ต้องตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อว่า Quiz นี้ชื่ออะไรนะครับ นะครับ จากนั้นคลิกโอเคครับ เมื่อขึ้น Dialog Box แล้วนะครับ เราก็ต้องสร้างคำถามนะครับนะ Add Grade Question นะครับ คำถามมีลักษณะก็คือเป็น true กับ false นะครับ เป็น multiple choice นะฮะ แล้วก็ multiple response ก็คือคลิกเลือกหลายหลายหลายอันครับ fill in the blank นะฮะ word bank matching drag and drop matching drop down sequence drag and drop นะฮะ sequence sequence drop down number แล้วก็ hotspot นะครับ ในนี้เราจะลองทดสอบ true and false นะครับ สร้างคลิกโอเคนะครับ จากนั้นป้อนคำถามนะครับนะครับ จากนั้นเราก็เลือกนะฮะว่าคำตอบที่ถูกจะเป็น true หรือเป็น false นะครับ ในที่นี้เป็น true นะครับ แก้ตรงนี้ได้นะครับ นะครับ ใช่ไหมใช่ ตอนนี้ถ้าสมมุติเราอยากทำให้คำถามเราเนี่ยดูดีนะครับ เราสามารถเข้าไปที่ Slide View ได้นะครับ ใน Slide View เนี่ยฮะเราสามารถ edit ได้นะครับนะ move ได้นะ สมมติว่าผมจะ edit เนี่ยครับ แล้วก็ใส่รูปภาพหน่อยนะครับ สมมติจะใส่รูปภาพที่นี่นะฮะ ก็เข้าไป insert นะครับ picture ก็เลือก picture นะครับ จากที่เรามีนะครับ โอเค สมมติผมเลือก picture นี้นะครับ นะครับ ใหญ่ไปนิดนึง เอาให้เล็กกว่านี้หน่อย นะครับ อ่ะ ตรงนี้ใช่ ส่วนไม่ใช่นี่นะฮะ เราย้ายมาตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ จากนั้นก็จะ add insert shape ก็ได้นะครับ ครับ ใส่สี background ได้ ใส่อะไรได้เหมือนปกติ เหมือน PowerPoint นะฮะ ใส่ดีไซน์ได้นะฮะ ครับ จากนั้นก็กลับมาที่ Form View นะฮะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นปกติอย่างนี้นะครับ edit ได้ตรงนี้ แล้วก็ save นะครับ จากนั้น save ไปโค้ดนะ ก็เสร็จหนึ่งคำถามนะครับ เพิ่มคำถามที่สองนะครับ สมมติเป็น multiple choice นะครับ สอง บวก สาม เท่ากับเท่าไหร่นะครับ อันนี้คำตอบที่ถูกนะ ก็คือเป็น ห้า นะครับ ที่ผิดก็คือ สี่ สาม สอง นะครับ โอเคครับ จากนั้นเราเหมือนกันฮะ เราแก้เราเข้าไปที่ Slide View ก็ได้นะครับ จะ add sound ก็ได้นะครับ โอเค เรา close นะฮะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มนะครับ กลับไป save นะ แล้วกลับไปที่ return to presentation นะครับ ครับ close นะครับ ก็ได้คำถามนะครับ นี่คือสไลด์คำถามนะครับ จากนี้เรามาลองทดสอบสไลด์คำถามดูนะครับ อ๋อ นี่สไลด์คำถามมันอยู่ข้างล่างนะ ขอเลื่อนข้างบนขึ้นบนนิดหน่อยก็ได้นะ เหมือนปกตินะครับ จากนั้นเรามาที่สไลด์นี้นะฮะ เราลอง preview นะฮะ สักสามสไลด์
ขั้นตอนการสร้างสื่อการสอนด้วย Articulate นะครับ
ครับ เราก็ข้ามไปที่คำถามนะฮะ ถ้าสมมติว่าอันนี้ตอบไม่ใช่นะครับ submit next question นะครับ อันนี้ตอบ ห้า นะครับ submit correct นะฮะ view result ไหม ไม่ view result นะครับ view result ก็ได้ ได้ ห้าสิบ คะแนน แปดสิบ นะครับ โอเค finish นะครับ
สวัสดีครับ ขั้นตอนแรกของการทำสื่อการสอนด้วย
ก็
Articulate ก็คือเราต้อง
ครับปิดนะครับ เรากลับไป edit question นะฮะ จะเห็นว่าอันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาเสร็จแล้วเขาจะ go to next slide นะครับ เราเข้าไป edit นะ เราก็สามารถจะกำหนดเงื่อนไขได้นะครับว่าถ้าทำเสร็จแล้วไปสไลด์ไหนนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิด user fail เนี่ยจะไปที่สไลด์ไหน คือเรียนไม่ดีก็อาจจะกลับไปที่สไลด์หนึ่งก็ได้ครับ กลับไปเรียนใหม่นะฮะ allow user to leave the quiz หรือเปล่านะเขาจะบังคับนะ at any time ก็คือออกได้ หรือไม่ก็ต้องทำให้จบจนจบนะฮะ ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ